สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้สงกรานต์พามาทำอะไรเอ่ย
ดูครับนี่ แบกดู
อยู่ที่ไหนครับ
มาต่อไปครับ
ชอบคันไหนสงกรานต์ชอบคันไหน
นี่ครับดูคันนี้ครับ
ไปเลยครับนำไปชมเลยครับผม
นี่ ครับ
โอ้คันนี้นำเสนอเลยใช่ไหมครับ โอ้ล้อใหญ่มาก มันสามารถเอาไปลุยอะไรได้บ้างคะเนี่ย
ลุยน้ำลุยโคลนลุยอะไรได้ครับ
อ๋อมีรถอย่างอื่นอีกไหมเอ่ยพาไปชมหน่อย
นี่ครับต้องเปิดประตูแค่นี้ครับ
อืมเท่มากเลยคันนี้แม่ก็ชอบอ่ะ
นี่คันนี้ครับ ทำให้พอขับได้ครับ
<laughs>
ต่อไปครับ นี่ครับแบบที่นี่ครับ
มีลัมโบกินี่นะครับ
เดี๋ยวจะซื้อให้แม่เลยครับ
โอ้เท่มากเลย โซนนี้มีรถอะไรบ้างคะ
ครับ
อันนี้ตีนตะขาบ ลุยได้ทุกสถานการณ์
ที่แนะนำไปให้ เจ๋งมาก มาดูคันที่เจ๋งที่สุดในประเทศ
คันที่เจ๋งที่สุด คันที่เจ๋งหรือคันที่เจ๊งเนี่ย
ถอย ถอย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  ถอยมา
ไปฝั่งนี้กันนะครับ ชอบคันไหนฝั่งนี้สงกรานต์ชอบคันไหน แต่ซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นเลย
มาดูครับ
คันไหนครับนำไปเลยครับผม โอ้คันนี้เหมือนของมาดามรถถังเลยนะครับ โอ้โหใหญ่มาก
ยังไม่หมดแค่นี้ ยังไม่หมดแค่นี้ครับ
คันไหนครับผม
นี่
ว้าวมาคันแรกของเราเลย อันนี้น่าจะเป็นรถยุโรปนะ